เนี่ยมึงหนาอีกแล้วพับพับพับสามเหลี่ยมให้เบิ่งเนี่ย
ขอดูหนัง
เออก็จะยุ่งหน้าแห้งแปลมัวปีประเทศนาก็แปลพี่นะ
อืม
อยู่ประเทศไหนก็แปลหมดบ่
แปลหมดเลย
บอก
เหนืออีสานใต้ เป็นร้อยร้อยๆคนแปลคนเดียว
อืมเอาแอะเอาบอสเดียวนี่พับสามเหลี่ยมแล้วเอา
เนี่ยเขาบอกเลขอยู่เนี่ยปู่บอกเลขอยู่นะอ่านให้ออกนะ
อืม
พับ
ห้ามพูด
อืม
ห้ามพูด
ปู่ ไม่รู้ทัน
ผมไม่โลภผมไม่ไม่โลภไงปู่เขารู้
ห้ามพูดจะแปลออกไหม
แต่ก็อยากอยากให้ถูกกันนะจะได้มาสร้างทางเดินตรงๆให้ผมหน่อย
ไม่ถูกเอ๊ะก็แปลอย่างนี้เนาะก็สอบตกอีกดิอ่ะพับกี่เหลี่ยมนะ
พับเป็นสามเหลี่ยมบ่เป่าอีกโอยูแน่นอนเนี่ยนี่
แต่เจ้าแต่อาจารย์สมจิต
อ่ะอาจารย์ อาจารย์รู้ว่าหลวงปู่หยอกกันเลย
เออเอาแล้ว ครับเป็นแจ็คเหลี่ยมหนึ่งเป็นหาเป็นสี่
อืม
โอ้ยบ่หรอก
สี่เจ็ด
อาจารย์ต้องจิตไม่กล่าวเลย
พับอีกพับอีก
เออ
นี่ที่ละ
นี่
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม FC นะครับอ่ะ
เป็นเจ้าอาจารย์สมจิตเก่ง แต่ก่อนเก่งอันนี้จะเป็นยังไงเอาเอาเบิ้ง
เก่งคือเก่าวะเอา
อืมนี่
อืม
เอาให้เบิ้งแล้วมันต้องกล้องใส่ตาแล้วให้เบิ้งพับอีกพับอีกมันเป็นเหือทนเนาะกันพับเนี่ยนะอุ้ย อืม
หลวงปู่สวงผ่านร่างใน FC เด้อครับอ่ะตอนนี้
อืม
เข้ามาแล้วเขียนเลขให้แล้วพับนะครับ ยังไม่รู้ตัวไหนนะครับแปลไม่ยังไม่เป็น
อืม
เดี๋ยวรออาจารย์สมจิตกับ
เอออาจารย์สมจิต
แม่ติ๋วนะครับเป็นผู้
เป็นเจ้าอาจารย์สมจิตผู้เดียวได้นี่
แปล จ้องมากเลยนะอยากทดสอบมากอาจารย์จริง
อ่าเราเคยแปลหลวงปู่ได้เดิ
ๆอืม
ให้แต่ผู้เดียว เอาอีก เอาอีก
โอ้ตียากแล้วมันนี่
เอางงติ๊กงงติ๊กที่บลูเลยเอายาวไป เออวิ่งที่หัวเจ้า
อ่าเราตึบเลย
ตึบเลยอ่ะตึบเลยอ่ะ
เก่งกันจากใสที่ตุ๊เลยนี่
ตึบเลย อืม
เห็นบ่
มองมันเดินได้ปีเหมือนเดิมเด้อเรา
อ่ะ
ยิ่งทำเยอะร่างนี้ไม่เหมือนพระสวงนะจะบอกให้ งงเต็กเลย
ก็ที่อยู่ซับน้อยกับผมแปลน่ะนะจนเจ้ามือถล่มทลาย
อืม
อืม
แปลที่วัดซับน้อยก็เสียในกระดานผมยังถ่ายรูปไว้เลยน่ะอยู่หลังรถน่ะ
ท่านมีชีวิตอยู่ไปง่ายกว่านี้ไม่ยากหรอก
อืม
เขาบอก ถ้าเป็นโลกของวิญญาณนะเขาบอกตรงๆไม่ได้ มันผิดกฎธรรมชาติ
รู้อยู่อันนั้นรู้
อ่า
มันผิดกฎสวรรค์แล้วท่านก็ป่วยด้วยอ่าต้องใบอย่างนี้แหละไปได้ก็เอาไป
อ่า ใช่ ให้เขาใช้ปัญญาต้องให้เขาใช้ปัญญา
อืม อืม
ใช่เรา แหมคนเคยโป๊ะเลยนะ
สมองยังดีเหมือนเดิมไหม
ทดสอบดู
พ่อไปที่จากแล้วสมองยังดีเหมือนเดิมไหมเอาดูสิ
ปูเช็คก่อน
อืมเช็คก่อน
เช็คก่อน
อ่ะนาวาลำนี้จะพาลุ่มหรือจะพาไปถึงที่
จะเลขแม่นเหมือนเดิมไหมอ่ะ
อ่าจะเก่งเหมือนเดิมไหม
จานสมจิตนะครับ
เอาละ
เอาละ เอาแว่นแล้วเอา
มันบังตาดีนัก
อืม
ไอ้แว่นดำมันบังตา
เอาแว่นออกแล้วครับ
ได้ไหม
เป็นปริศนาเลยจานดูหน่อยแม่แม่เตียวดูหน่อย
อืมมันมีกี่อย่าง มันมีสามอย่างหนึ่งสองสามตีเป็นอย่างอืมน้ำ
อืม อ๋อ
ไม่เอาน้อยหรอกต้องเอาเยอะเลยเอาลายๆเนาะอืม
เดี๋ยวรอคลิปสรุปตัวเลขให้ได้ FC ว่าสรุปตัวเลขวันนี้ได้ตัวไหนรอลุ้นกันนะรอ
ในลองเขาจับได้บ้าง
เอามา เข้ามาใกล้ๆ
อ๋อ
โอ้เพื่อจะเทใช่ไหม
อ่าตรงเทมันน้องมึง
เออ
ปิดเดิม
มันจะได้เก่งเหมือนเก่า
ครับขอให้เก่งเหมือนเดิมเด้อ
อืม
อืม
เดินตามหลวงปู่ตั้งแต่ยังเล็กนั่นนั่นนี่
เนี่ยเหรอ
เออก็ดีบวชให้พร้อมกัน
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
โอ้ปูบวชให้ด้วย
ตั้งแต่นุ่นเนี่ยตั้งไปแต่หลวงปู่
ไปเรื่อยไปเรื่อย
เดินถือยาม มีแกนี่แหละ
แต่รายละเอียดก็มีผมเนี่ยได้เยอะกว่าเขา
นั่นนั่นนั่นกำไว้กำอะไรไว้
โอ้
กำอะไร
มาเนาะนี่เนาะ
แปลงซื้อประสวงแกแปลได้หมดนะเรียนอะไรมา แต่แต่องค์มาเที่ยวนี้ทำไมแปลไม่ได้เนาะ
ได้เยอะได้คนละคนนะอืม
บุคือกันในตัวหนังสือ
โอเค
โอ้ย เป็นทะเลเลยอุดมสมบูรณ์เลยทีนี้
ขวดหนึ่งขวดอะ
อ๋อกิจการจะเป็นตา
หนึ่งขวด มีตัวเลข
ไอทีมโนของยืน
ฝนจะตกแล้ว
หมดน้ำกี่ขวดอ่ะ
ตรวจน้ำ
มีเจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
อ่านบอก
ใช้น้ำเยอะถ้าไปกับรถนี่โอ้ยเป็นหลายโหลหลาย
กับตัวพ่อ
โอ้ยไฟ
ที่เบือง
ลุกเลย
ด้วยวะ
ระวังครับเปียกเปียกวางใบเอาขึ้นข้างบนกระดาษกระดาษกระดาษของกระดาษทิชชู่
ของกระดาษขึ้นเก็บ
อ่าหลวงปู่สา
เราไปตรวจให้เจะที่จะทางไม่นานก็ไม่มีแล้วติดมองไม่เห็นนะขอแว่น
มัน มันสิ มันสิคือกันบ่นั่นน่ะเออตรง
เออ
แม่ลูกว่าโอ้ยลูกเอาเคยเปิดเนี่ยเด้อ
แนบแนบแนบขึ้นแนบขึ้น
โอ้
เจ็บหู
โอ้
อืม
นี่แหละ
มวยเอ้ยอย่างน้อย
นี่แหละ นี่แหละปริศนาแล้วนี่
อืม เจ็บหูเพิ่นนั่นเพิ่นนั่นเอาผู้เสียบหูให้อันนึง
แปลยากแท้อะ
อันนี้เอา เอาทูบ
เป็นอะไรนะแม่ในนี่เนี่ย
หนึ่ง
ทูบอันหนึงอะ
นี่พนม ดีปรำใบ
ฮะ
ทำไมเลขสามเลขแปดนั่นดิ
แม่นบ่
เลขแปดนั่นดิปั๊มใบนั่นน่ะอยู่มิบมุมปั๊มใบคือเลขแปด
นี่ ดี ดูเอาเมียบ่
ลบเอาตีนลบเลย
แปดสาม
อันนี้
อืม
อันนี้เป็นตัวอักขระเด้อ
ปิดปาก
อักขระบ่
ครับ อันนี้เป็นอักขระอันนี้
แปดสามสามแปด
ครับ
ปิดปากไม่พูดแล้ว
อันนี้พนมนะนะ
พนม
มาจากพนมสูง
ก็เห็นแต่เลขแปด
เขาอ๋อเขา
พนมกับเขาเขาเอ่อถ้าแปลตามนี่เนาะอันนี้เกียร์อะไรอันนี้เกียร์อันนี้ประมุยเนี่ยสมบูรณ์กับบานประมุยกับบานนี่เด้อ
เจีย มวย ประมวยหก
เออ เอออันนี้ใบ
ใบกับเลขสาม
ใบอันนี้เป็นใบ
กับใบกับเลขแปด
ทำไม หกแปดสามบ่
นำนั่นนะ
มาจารย์
นะ
แปลหมดเลย
หันหลังให้แล้ว
ต้องถามหลวงปู่นะ
หันหลังให้แล้ว
ปู่หันดังให้
ก็บอก
อ่า
แล้วไม่ให้ถามนะ
หันหลังให้แล้ว
ครับตามตามเห็นนะ
ตามเห็นเลขอะไรบ้างฮะ
อ่า เป็นหกเป็นแปด
หกเป็น
แล้วก็เป็นสาม
หกเป็นแปดเป็นสาม
ครับ อันนี้จะบัง
แปด
อืม
ภูเขา
สองนี้เลขออกยากนะ
อันนี้อ่านว่าภูเขา
แปดสองสองแปด
นี่อ่านว่านี
ออกยากมาก
นีเกียอันนี้เกีย
เจีย
เนี่ยหนูเอาเกียเนาะเนี่ยเนาะเกียอ่า
หลายปีที่ดักก็จะ
อืมแล้ว
เกีย
โท
อือเสียงดัง
อืม
โอ้
หกแปดสาม
หกแปดสามอะ
อืม
ครับ
รูปการ
บอก
หกแปดสามตรงไกลตรงกลางหกแปดสามมัน
มาเอามือมาแปลบานตัวนั้นเอง
โนโนอารุตา
ไหนขออะไรเอาไปเพิ่น
โอ้ยหน่วย เอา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 เออจุยติ๊ก
จุดแปลนไรเหลาโอ้คนเจ้าปึกนะ
คุณเจ้าปึกนะ
ไม่ไม่ตู้ต้องปิ้งพอเอ้ย
หกแปดสามอะ
อ่านข้างล่างเราดูดาวอ่านข้างล่างอ่านข้างล่างสลับครับ
อะอาจารย์สมจิตแปลเป็นหกแปดสามนะครับ FC นะครับ เป็นแนวทางเด้อนะใช้หรือเปล่าเนาะ FC นะครับ เป็นหกแปดสามนะครับแปลแปลเป็นภาษาหลวงปู่เขียนนะครับใครแปลเป็นอย่างอื่นก็แล้วแต่นะครับอะเป็นแนวทางนะครับ
เขาแปลพอแปลเราเต้เนี่ย
เดี๋ยวไม่รู้แปลผิดหรือแปลถูกก็ไม่รู้นะครับอะ
เก็บหูอันหนึง
ต้องเอาเอา
หกแปดสามอะ
นั่นก็เอาเอาคู่ให้เสียบหูอันนึง อันนี้ก็
อ่านสลับกันเราเหมือนอ่า
นับบางที่ล่ะ เออสามอันหมาก
มากสามเออ
สามอัน
สาม
นี่วะ
อันนี้
ปีน
นี่บาซี่เออ
อื ม
บาซี่
นี่เป็นแปดสองเลขออกอย่างที่ตายแปดสอง
อืม
มันโผล่มาจะเทื่อหรอก
แปลได้แล้วบ่
นี่คือแม่นบ่เราเอาเป็นใบปีหรือบ่ เป็นมุยเป็นบูน
ฮะเรามือสลัมอ่ะ
มามา
นะมือ
อืม
นี่เอานี่ตัวมือนี่มือนู่น
อ่ะจานแปลได้
เอาดูใหม่เด้อ
คุยรอบจาน
ให้แปลไหมแปลไหม
ให้แปลไม้ก่อนไปถูกหรือเปล่าเมื่อกี้นี้อ่ะ
เลขสองไม่เห็นมีเห็นแต่เลขแปดกับเลขสามในเลขสอง
มีมีครับนี่นะ แม่
โอ้ย
เลขสองโอ้เลขสองพลัง
ครับ
เลขสองพลังอ๋อเลขอะไรบางจานอ่ะแปล
ใคร
ยิ้มอีก
ใครใครคิดที่หัวนะลูกเอาคนบ้านก็น่ะคือเรานะคือเรา
แปดสองน่ะมันบอกเคยโผล่จะเถื่อ
พูดบ้านเรา
แปดสองกับแปดสี่นี่เลขออกจากที่สุด มันจะมาบอก ไม่เคยซื้อเลยนะป้าหันหลังให้ลูกแล้วจะเอายังไงอะไปไปถูก
ชัดแน่เนี่ยนะ
เลขอะไรจานอ่ะ
แปดเนี่ยชัดเลย
แปดชัดมากแปดชัด
เป็นนะชัดกับเขาแล้วแหละ
แปดอะไรบ้างอ่ะ
ปั๊มใบปั๊มใบก็ปั๊มใบ
ปลำใบแปดอ่ะภาษาเขมรเรียกว่าปลำใบนะแปด
ก็สองก็ตัวนี้เนี่ย
ชัด สองมีสองด้วย
เป็นหกอันนี้หกเลยอะ
หกชัด
นี่ก็แปดนั่นน่ะ
หกชัดไหม
หกชัด
หกชัดแปด
หกเป็นเก้าได้นะ
หกกับ
โอ้ก็เก้าตัวเดียวกัน
กับแปดอ่าตัวเดียวกัน
หกเก้าตัวเดียวกัน แล้วก็แปดกับสามหลวงปู่จะเหมือนกันนะ
ไม่
น่ะ
แปดกับสามตัวเดียวกันเลย
ไม่ง่ายนะ เรายาก
หกชัดแปดชัด
เนี่ยสามเนี่ยเนี่ย
ที่เอาให้เกิดพูดให้ลูกเอาซื้อโอนเย็น
ลืมเลย
โอ้ลูกหลานงงตึ๊บเลย
ลูกชามือ พูดคือจะมองที่เที่ยวแล้วเรา
เอาหกแปดสาม FC นะครับ
ดินจากไกล
นู่นไอ้โยนหมากไปให้เปลือกหมาก
อ่านสดับแล้วเรา
โอ้ต้นในหมาก ไปให้กิน ให้กินหมาก
ลิกิดามหนึ่งจะอ่าน
กินเลย